มาเจอกันในฟุตบอลวันจันทร์นะครับทางช่องของเราป๊อปวีระพลนะครับอย่าลืมครับใครยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเรามีคลิปใหม่แทบจะทุกวันเลยยิ่งเฉพาะตอนนี้เนี่ยก็มีขาดไปบ้างในตอน FIFA Week แต่ตอนนี้หลังจากนี้เนี่ยฟุตบอลมันเตะกันแทบจะทุกวันนะครับมีทั้ง UEFA Champions League แล้วก็ฟุตบอลสโมสรสัปดาห์นี้มีเกมใหญ่รอคุณผู้ชมอยู่ก็คือแมนซิตี้เจอกับหงแดงลิเวอร์พูลใน วันอาทิตย์ตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ PPTV ถ่ายทอดสดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับวันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่ที่ผมจะมาคุยก็คือผมเป็นห่วงเอเวอร์ตัน ทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับจริงๆวันนี้เรื่องแมนยูก็มีเล็กน้อยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแต่ว่าวันนี้ที่ลงลึกเนี่ยจะลงลึกทอฟฟี่สีน้ำเงิน นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไปเยือนสนามแห่งนี้มา แล้วก็ มันไม่อยากเห็น เอเวอร์ตันเนี่ยตกชั้นลงไปนะครับแต่ผมบอกได้เลยนะผมเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับว่าคุณลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วคุณจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเฮ้ย ในการที่คุณบอกว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินมี โปรแกรมอยู่ในมืออีก2เกมที่มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า คุณระวังไว้ให้ดีเหอะนะครับอ่ะ ก่อนที่จะไปครับ วันนี้เนี่ยมีประเด็นหลายเรื่องมากๆเลยวันจันทร์ไงใช่ไหมครับ เรื่องใหญ่ของแมนยูไนเต็ดมันยังคงเป็นวนไปวนมาเรื่องเทนฮาก นะครับผมก็ ไม่ค่อยเชื่อกับข่าวที่บอกว่าจะเอาไอ้สตาฟโค้ชคนนู้นคนนี้เข้ามาไอ้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยเชื่อวันนี้ผมพูดใน Sport Corner นะครับว่า คุณฟังเสร็จแล้วคุณลองนึกความเป็นจริงว่าถ้าหากเทนฮากเข้ามาแล้วบอกว่าจะไปเอายาสตัมเอา ฟานเพอร์ซี่ก่อนหน้านี้เป็นฟานนิสลอยด้วยก่อนที่รุทจะโดนแต่งตั้งเป็นกุนซือถาวรของ PSV ใช่ไหมครับคุณลองคิดความเป็นจริงว่าสมมุติว่ากุนซือคนหนึ่งครับเขาไปเอาอดีตนักฟุตบอลมาอยู่ในทีม ทีมหนึ่งซึ่งเป็นทีมใหญ่ ไปหมดเลย ทั้งรุททั้งสตัมทั้ง ฟานเพอร์ซี่ ถามว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหม บอกว่ามีแต่น้อยมากนะครับที่นักฟุตบอลจะมารวมตัวกันผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เปเชตั้งเลโอนาร์โดเป็น director ฟุตบอลใช่ไหมคนที่เป็นนักบอลมาก่อนดังด้วย หล่อด้วยมี วาทศิลป์ในการต่อรองโอ้โห ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อทีมค่อนข้างสูงแล้วถามว่าทีมได้ผลประโยชน์ไหมไม่นะครับเลโอนาร์โดนี่โดนวิจารณ์หนักมากนะครับว่าการที่เขายุ่งกับนักฟุตบอลเยอะเกินไปการที่เขามีบทบาทกับทีมเยอะมันทำให้ตัวของปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็ไม่ได้เติบโตอีกคนหนึ่งที่ชัดเจนคือซาลิฮามิซิตของไบเยิร์นมิวนิก นะครับว่าเขาเนี่ยมีบทบาทที่ไม่ต่ำไม่น้อยกว่าโค้ชเลยและใครเป็นโค้ชวะเนี่ยฮันซี่ฟลิกอยากซื้อตัวคนนี้ซาลิฮามิซิตอยากซื้อตัวคนนี้ทำให้ฟลิกสุดท้ายหงุดหงิดแล้วก็ลาออกไปอยู่กับทีมชาติเยอรมันแล้วตอนนี้นาเกลสมันก็ต้องหลับตาข้างนึงฟังไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข่าวเทนฮากที่บอกว่าจะเอาสตัมเอาฟันนิสลอยเอา RVP มาอยู่ในทีมแมนยูไนเต็ดด้วยกันเนี่ยผมบอกเลยบ้ามาก ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ทะเลาะกันตายครับ คนเดียวยังโอเคนี่มีทั้ง RVP อยากได้อย่างหนึ่งสตัมอยากได้แบบนี้ไอ้สมมติฟันที่สลอยมาด้วยแต่ฟันที่สลอยไม่มาหรอกอยากได้แบบนี้แมนยูไนเต็ดยังมีเฟลชเชอร์อีก ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังหูไว้หูเวลา ฟังข่าวเข้ามาลองนึกถึงความเป็นจริงว่ามันเป็นไปได้ไหมผมบอกเลยเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับแต่ว่าเทนฮากนี่ก็คือทิ้งไพ่สุดตัวเลยนะครับว่าเขาอยากจะ อยู่กับแมนยูไนเต็ดมากๆนะครับโรมาโน่บอกนะครับว่ามีมากกว่าแมนยูอีก2ทีมนะครับติดต่อเทนฮากก็คือตอนนี้รวมเป็น3แต่เขาแค่บอกว่า two more clubs ก็คือยังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องของแมนยูไนเต็ด ไม่ค่อยอยากแตะเยอะนะครับหลังจากเสมอเลสเตอร์1-1แล้วแบบ มันโอกาสในการลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันแทบจะยากแล้วนะครับยูโรปาลีกยังไม่รู้จะได้ไปเลยหรือเปล่ามีคนแซวว่าจะไปคอนเฟอเรนซ์หรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะฮะแดงเดือดใครจองบัตรทันบ้างครับมีคนส่งข้อความเข้ามาหาผมบอกว่าก็ไม่มีตังค์จองไม่ทันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมมีข้อมูลว่าจริงๆแล้วบัตรมันน่าจะยังมีเหลือ นะครับมันยังไม่น่าหมดแบบโซเอาหมดขนาดนั้นแต่ 25,000 เนี่ยหมดจริงนะครับเพราะ VIP คง 25,000 เขาไม่ได้กระเทือนกระเป๋าเขาก็ดีกว่าการที่เขาไปต่างประเทศในช่วงโควิดนะเขาก็ซื้อกระจายนะใครซื้อบัตร แมนยูแดงเดือดบ้างแล้วลิเวอร์พูลแดงเดือดบ้างแล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันโชว์บัตรหน่อย นะครับอ่ะเรื่องอะไรอีกวันนี้บาร์เซโลนาเก่งมากนะผมนั่งดูเขาเจอกับเซบีย่า แล้วเขาชนะ 1-0 สิ่งที่ผมเห็นความแตกต่างเลย กับเกมเนี้ยผมมองว่าเฟรานตอเรสอ่ะเขากลับมามีความมั่นใจสูงมากเลยครับ เขาเล่นทางซ้ายเดมเบเล่เล่นทางขวาบาร์เซโลนาน่ากลัวมากนะครับผมเห็นเมื่อคืนเฟรานตอเรสเล่นด้วยความมั่นใจผมเฮ้ยโอ้โหนี่มันทรงดาบิดบิยาเลยเว้ย ชาเบียนี่เก่งมากผมพูดหลายรอบแล้วว่าเขาไม่ได้มองบาร์เซโลนาสูงเกินไปไม่ใช่มองบาร์ซ่ายุคเขาที่แบบมีชาบี้มีอิเนสตามีเมสซี่มีโรนัลดินโญ่ที่แบบ เล่นกับใครก็ถล่ม เขามองบาร์ซ่าคือเจียมตัวก่อน นะครับยังคงยิ่งใหญ่แต่ต้องยึดความเป็นจริงชนะ 1-0 ก็ไม่เป็นไร เล่นเกมรับบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไรกล้าใช้ตัวผู้เล่นทื่อๆอย่างอาดามาตาเล่แบบนี้ผมว่ามันมาถูกทางนะฮะไปไปมาๆเนี่ยเมื่อคืนชนะ 1-0 เนี่ย เปดรี้ยิงสวยมากเขา ไปอยู่ในพื้นที่อันดับที่2แล้วนะครับของลาลิก้าสเปนเป็นรองแค่เรอัลมาดริดเท่านั้น นะครับเก่งจริงส่วนยูเวนตุสแพ้ทางฝั่งของ อินเตอร์มิลานเลยนะครับลูกจุดโทษปัญหาก็คือตอนแรกเนี่ย ทางฝั่งของยูเว่เนี่ยเสียจุดโทษซึ่งผมมองว่าดุมฟรีแม่ง ล้มง่ายมากคือมันไม่น่าเป็นจุดโทษไปดู VAR มาสุดท้ายเสร็จให้พอให้เสร็จปุ๊บเนี่ยชาฮานุกรูยิงไม่เข้าติดเทปเชสนี่นะครับแล้ว ซ้ำเข้าไป ทีนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาว ว่าให้อินเตอร์ไม่ได้จุดโทษ ไม่ให้ประตูเพราะว่า ไปฟาวก่อน พอคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาตัดสินจาก VAR ให้ยิงใหม่เพราะว่า มาไทส์เดลิกเนี่ยก้าวขาเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนก็เลยกลายว่ายิงใหม่และยิงเข้านะอินเตอร์มิลานก็เอาชนะยูเวนตุสไปได้1-0 งานหนักแล้วนะครับโอ้โหอเลกรีนี่โกรธมากคืนนี้เอซีมิลานลงสนามเจอกับโบโลญญานะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปลุยครับเรื่องราวของท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ คุณผู้ชมมองอย่างไรผมบอกเลยว่าเขา ICU จะ ICU แบบไหนไปติดตามได้ในคลิปวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับวันก่อนที่ผมโปรโมทเรื่องโรงเรียนในซัมเมอร์ไปนะครับโอ้โหคนเข้าไปสมัครกันถล่มทลายมากเลยนะครับที่โรงเรียนสาธิตม.รังสิตเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งเพียงไม่กี่ครั้งนะครับคือปกติอะค่าเทอมอะต้องยอมรับว่ามันแพงนานาชาติ2ภาษาคืออนุบาลก็เทอมละแสน นะครับ2เทอมก็ปีนึง200,000อย่างผมส่งลูกเรียนP1 ประถมเนี่ยผมจ่าย ประมาณ เทอมละ150,000แต่ซัมเมอร์เนี่ยครับทุกคนสามารถเรียนได้คุณเรียนโรงเรียนธรรมดาอยากลองเรียนนานาชาติ2ภาษาเป็นยังไงเนี่ยมันจ่ายเดือนละแค่ 24,000 พ่อแม่ก็เลยมีกำลังที่พอจะส่งไหว ผมแนะนำนะครับลองมาดูครับ จริงๆเนี่ยมันหมดเขตในการสมัครไปเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่าผมไปคุยกับ Head Teacher ของเขาเขาบอกมีคนสมัครเยอะมากเพราะฉะนั้นครับถ้าหาก พฤษภาคมนี้ไม่อยากให้ลูกอยู่บ้านเล่นเกมเฉยๆนะครับยังคงสมัครซัมเมอร์ได้อยู่อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายผมไปขอเขาเพิ่มเพราะพ่อแม่ถามเข้ามาเยอะมากนะครับใครที่อยู่แถวดอนเมืองเมืองเอกรังสิตนะครับปทุมธานีนะครับสามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากจะเรียน Summer Class ของสาธิตม.รังสิตนะครับ 24,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์นี้เลยก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับอ่ะไปลุยกันเลยเมื่อวานนี้ใครได้ดูกันบ้างผมบรรยายเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่เอเวอร์ตันเจอกับ ทางฝั่งของ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเป็นเกมที่เวสต์แฮมก็ไม่ปฏิปต่อเพราะว่าเขาพักเบรกทีมชาติมาเกมแรกที่พักเบรกทีมชาติมันยากเสมอดูดอร์ทมุนด์สิแพ้ไลป์ซิกเละเทะเลยนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ฟิตด้วยข้อเท้าพลิกไปนะครับ เวสต์แฮมส่วนหนึ่งพวกเขาทำได้ดีอยู่แล้วเขามีกองกลาง2คนเป็นหอคอยยักษ์คู่อย่างดีแคนไรซ์แล้วก็ซูเชก เวสต์แฮมไม่มีปัญหาและตัวบอลนะผมบอกเลยว่ามันผสมผสานระหว่างพวกนักเตะวิ่งเยอะอย่างจาร์ลอตโบเว่นมีคลาสอย่างปาโบฟอร์นาว แล้วก็มีไอเบนลาม่า คุณรู้ไหมทำไมเวสต์แฮมถึงไม่ทุ่มเงินซื้อเจสซี่ลินการ์ดของเรา เป็นเพราะว่า แมนยูเสนอขายตอน 25-30 ล้านปอนด์ แล้วไอเบลาม่าเนี่ยนะครับเปลี่ยนจากเบอร์ 9 มาใส่เบอร์ 22 แล้วให้เบอร์ 9 กับอันโตนิโอโหมันเล่นดีมากครับก็เลยกลายว่าไม่จำเป็นต้องซื้อลินการ์ดนะครับและข้างหน้าเป็นมิเคลอันโตนิโอคนคนนี้เนี่ยผมเคยคุยกับเพื่อนว่าเสียดายที่เขาไม่ติดทีมชาติอังกฤษเพราะนักเตะแบบนี้เป็นนักเตะทัวร์นาเมนต์นะครับสามารถไปป่วนชาวบ้านชาวช่องเขาได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลือกจาเมกาไปแล้วนะครับนั่นคือเวสต์แฮมทีนี้เอเวอร์ตันครับ ผมเนี่ยชื่นชมแลมพาร์ดนะครับผมชอบโค้ชอายุน้อยๆนาเกลส์มันอาร์เตต้าโอเล่ กุนนาโซชาแลมพาร์ด ไอ้โค้ชพวกนี้ผมว่าอีกหน่อยมันจะเก่งมาก ผมชอบเขาตอนเขาคุมเชลซีปีแรกนะครับผมว่าแลมพาร์ดบุกดีนะฮะ แต่ว่าพอปีที่2เนี่ยที่ความคาดหวังมันสูงขึ้นแล้วก็ซื้อนักเตะเข้ามามากมายเลยเปลี่ยนทั้งโกเป็นเมนดี้ได้ทั้งไคฮาวเวต ได้นักเตะดีๆเข้ามามากมายหลังจากที่ปีแรกโดนแบนเรื่องคือต้องเข้าใจก่อนว่าการโดนแบน ห้ามซื้อตัวเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือไม่เครียดไม่กดดันจนเกินไปนะครับ คือความคาดหวังมันไม่สูงแพ้ก็มีข้ออ้างว่าซื้อตัวไม่ได้ แต่แลมพาร์ดสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้วันที่แพ้บาเยิร์นมิวนิก3-0ในบ้านของตัวเองก็เห็นว่า เขาเล่นบุกอย่างเดียวไม่ระวังหลังบ้านนะครับแลมพาร์ดออกไป มีนอริชติดต่อมา เขาไม่เลือกเพราะเขามองว่านอริชยากเกินไปที่เขาจะไปกู้ วิกฤตรอดตกชั้นผมว่าเป็นการมองที่ฉลาดมากหลังจากนั้นเอเวอร์ตันครับ มีคนสัมภาษณ์เต็มเลยฟอนเซกามีโค้ชคนนู้นคนนี้เข้ามา มีขนาดเวนรูนี่ด้วยซ้ำแต่รูนี่ปฏิเสธบอกอยากคุมแมนยู แล้วจะไปเอาโค้ชต่างชาติ แฟนบอลเอเวอร์โตเนียนครับ ถึงขนาดบอกว่าไม่เอาครับเขาจะเอาแฟรงค์แลมพาร์ดคนเดียวเท่านั้นนี่คือคนที่เอเวอร์โตเนียนเลือกนะครับสุดท้ายแลมพาร์ดมานัดแรกดีมากในฟุตบอลเอเวครับหลังจากนั้นค่อยๆเจอปัญหา จนผู้สันทัดกรณีหลายๆคนเนี่ยก็ด่านะครับบอกว่าแลมพาร์ดเนี่ยเล่นเกมบุกเยอะเกินไปหรือเปล่ากับการที่เอเวอร์ตันเองเนี่ยมีสภาพแบบนี้ก็คือนักเตะเจ็บเยอะแล้วก็นักเตะขาดความมั่นใจจะต้องเล่นเพื่อหนีตกชั้นคุณบุกกระจายแบบนี้คุณจะรอดได้ยังไงนะครับเป็นคำสบประมาทของผู้สันทัดกรณีหลายคน แลมพาร์ดออกมาปฏิเสธนะครับแล้วก็พูดตรงๆเลยว่า คนที่อยากให้เขาบุกไม่ใช่ตัวเขาแต่เป็นแฟนบอล ก็ต้องบอกแฟนบอลเอเวอร์ตันว่า ให้เลิกกดดันเวลาอยู่ในสนามก็คือแฟนบอลเอเวอร์ตันตะโกน attack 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 ตลอดเวลาคือให้บุกตลอดเวลามันต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนทีนี้สิ่งที่เมื่อคืนที่ผมเห็นที่ผมบรรยายนี่ก็คือ มันหลายนัดจริงๆแล้วที่แลมพาร์ดนะครับเขาวาง job นะครับคือนึกออกไหมครับการวาง job เอานักเตะเนี่ยมันมีหลายอย่างอย่างเช่นคาเวิร์ดลูวินคุณมีหน้าที่ที่จะพักบอลหลังจากที่ฟอร์ดเตะขึ้นมานะ มีหน้าที่พักบอลเก็บบอลชนกับกองหลัง แล้วลงถอยมาเอาบอลเพื่อเปิดพื้นที่ให้ปีกมันเข้าไปเล่นคือเหมือนเป็นกองหน้าตัวหลอก มีหน้าที่เป็นดร็อกบาร์ อันนี้คือ job ที่คุณมอบหมายให้กับตัวผู้เล่นต่างๆแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับสิ่งที่ผมเห็นและผมตกใจของเอเวอร์ตันก็คือ11ตัวผู้เล่นนะครับมันมีนักเตะที่มึนกับแผนและไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร ในจังหวะนั้นๆเนี่ยมากกว่า3คน นะครับคือหนักมากมันไม่ใช่ฟอร์มตกอย่างเดียวนะแต่คือมันงงแผนมันโก่งโก้งมันลงไปแล้วมันเทคเลิกอ่ะเฮ้ยฉันต้องทำอะไรวะเนี่ยคนที่หนึ่งเลยคือเดมาไลเกร เดมาไลเกรในตอนต้นซีซั่นคุณจำได้ไหมไอ้ลูกที่เฟร็ดวิ่งเข้าไปชนเขาอะครับ ในโอลด์แทรฟฟอร์ดและกระเด็นน่ะและสุดท้ายจบด้วยอันดรอส ทาวเซนที่ยิงเสร็จแล้วก็ทำท่าเลนแบบโรนัลโดครับ วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เดมาไลเกรย์เก่งมากนะครับแม้ว่าลาฟาเบเนสจะไม่มีคาร์เวิร์ดลูวินไม่มีริชาริซอนถูกไหมฮะแต่วันเนี้ยเหมือนแลมพาร์ดใช้เดมาไลเกรย์ไม่ได้เลยครับไม่ได้ให้เล่นริมเส้นเล่นตัวในแล้วไปไม่ได้ คนเนี่ยงงมากกับ job ตัวเองว่าฉันต้องทำอะไรสุดท้ายมาเตะมุมอย่างเดียว คนที่2เนี่ยน่าตกใจก็คือเมื่อวานเนี่ยตอนแรกตอนที่ฟานเดอเบกเขาวอร์มแต่เขาเจ็บตอน warm up แลมพาร์ดก็ไม่มีมุกอะไรเยอะครับอาจจะตกใจนะครับแอนโทนีกอร์ดอนโดนวิจารณ์เยอะก็เลยใช้เมสันโฮเกตลงไปเล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวรับซึ่งมันงงมากมันเล่นไม่เป็นมันวิ่งตำแหน่งผิดมั่วซั่วมากจนครึ่งหลังโชคดีมายิงฉลับเข้า นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันน่ะแผนการมันมั่วซั่วหมดเลยอเล็กซ์โววี่เมอร์จับบอลหลุดไมเคิลคีนี่ขู่ใครบอกแม็กไกวแย่นะครับตัวสร้างคอนเทนต์เนี่ยคุณไปดูล่าสุดเลยไมเคิลคีนี่เป็นตัวเปิดทุกเกมล่าสุดนี่ก็โดนไปเหลืองเสร็จไปเสียบลูกที่2ก็โดนใบแดงสิครับ คือเอเวอร์ตันโดนไล่ออกมา3นัดติดนะฮะแล้วผมบอกไว้เลยนะครับว่าสุดท้ายเขาแพ้ 2-1 ใช่ไหมครับ มันแพ้ติดๆกันมาแม้ว่าตารางคะแนนลองดูนะฮะโค้ชสะสมบอกไม่ตกหรอกตารางคะแนนมันยังเตะน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่2เกม แต่คุณลองไปดู โปรแกรมนะครับที่เมื่อวานผมพูดไปนัดต่อไปเขาเจอเบอร์ลี่ก็ชนกันเองหลังจากนั้นเสร็จนะครับคู่แข่ง เขาตายทั้งนั้นเลยครับคือเขาจะเจอกับ เลสเตอร์จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลเจอกับเชลซี เลสเตอร์2นัดและนัดสุดท้ายไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์ นี่โค้งสุดท้ายของแลมพาร์ดนะครับ และคือสภาพแบบนี้เขาไม่สามารถต่อกรกับใครได้เลยคือแบบเจอนอริชยังแย่เลยอ่ะ ผมบอกเลยนะครับเอเวอร์ตันมีโอกาสตกชั้นสูงมากๆเลยนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบหนักหน่วงจริงๆนะฮะสำหรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินตอนนี้นะครับก็เป็นห่วงเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนผมที่เป็นโปรดิวเซอร์คุณโดมที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่PPTV เนี่ยเป็นแฟนบอลเอเวอร์โตเนียนเราไปเยือนสนามเอเวอร์ตันมาหลายครั้งมากๆนะครับก็ไม่อยากให้ต้องตกชั้นแบบนี้ไปแต่ผมบอกเลยว่าอย่าเสี่ยงนะครับว่าตอนนี้หนักสุดๆเลยครับคือนัดที่เจอเบอร์ลี่ถ้าไม่มีแต้มนะผมบอกเลยนะตอนต่อไปที่เจอแมนยูเจอลิเวอร์พูลเจอเชลซีเจอเลสเตอร์เจออาร์เซนอลเนี่ยคุณตายแน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนี้ฮะมาเล่าเรื่องเอเวอร์ตันให้ฟังกันผมปิดท้ายคลิปวันนี้ด้วย คลิปของคุณนิน่าละกันพี่นิน่าแกไปลิเวอร์พูลแล้วแกก็ถ่ายรูปให้ดูเป็น คลิปที่อยู่หน้าสนามกูดิสันพาร์คเชื่อไหมครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยมันโคตรให้ความสำคัญกับนักเตะท้องถิ่นเลยคุณลองไปดูนะครับว่านักเตะท้องถิ่นคนนี้ที่อยู่หน้าสนามเนี่ยเป็นเด็กดาวรุ่งอย่างแอนโทนีกอร์ดอนฮะ จะเป็นยังไงอ่ะลองไปติดตามแล้วก็อย่าลืมไปติดตามTikTok กันได้นะครับในวันนี้ครับสวัสดีครับ
เออ โอเค สวัสดีค่ะ